สวัสดีครับ BB ตามสั่งครับ ก็หายไปนานครับ ไม่ได้ไปไหน กำลังปรับปรุงรถไถครับ ตัวนี้เป็น ล่าสุดครับที่ปรับปรุง มีหลายจุดครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆก่อน ยังไม่เสร็จครับ เหลือเยอะเลย ปรับปรุงอยู่หลายจุดครับ มาเรามาดูข้างหลังก่อนเลยครับ นี่ครับ ตัวยกหางครับ ตัวใหญ่ขึ้น แข็งแรงกว่าเดิมครับ ข้างในดูแบบคร่าวๆก่อนนะครับ แล้วตัวช่วยเลี้ยวครับ คราวนี้ผมไม่ใช้สายครับ ผมใช้เป็น คันโยกเอาครับ คันโยกซ้ายขวา ตัวนี้ไว้ข้างๆครับ ต้องเอาของมาปิด ข้างบน ความสวยงาม ต่อมา เกียร์ครับ เกียร์ เกียร์ผมใช้เป็นอย่างนี้ครับ คัน เอ่อ คราวนี้จะเป็นนั่งค่อมเอานะครับ นั่งสบายครับ ครั้งก่อนนั่งหดขา นั่งนานๆไม่ได้ครับเนี่ย นี่จะเป็นนั่งค่อมสายพานเลยครับ เกียร์ใช้หมุนเอาครับ หมุน ตัวชัก ตัวนี้โยก เข้าง่ายครับ โยกมาด้านหน้า คลัตช์ครับ คลัตช์ ผมต่อลูก เอาลูกตุ๋ยเตะมาไว้ด้านหน้าครับ คลิปนี้อาจจะไม่ละเอียดเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวมาดูคร่าวๆครับ เบรกครับ เบรก ต่อไปเบรก ผมต่อมาอย่างนี้เลย ไม่เหยียบลง เป็นคลัตช์ครับ เหยียบลงไปก็เป็นเบรกครับ อืม ปั๊มครับผม เออย้ายมาอยู่ข้างบนครับ ให้ดูเพื่อความ ไม่เกะกะเท้าครับ ขอขออภัยครับไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะ ดูคร่าวๆ อันนี้ครับ กองผมต่อขึ้นอย่างนี้เพราะว่า คือ เอ็ม ซี ผม ไม่มีเหล็กครับผมก็เลยใช้ตัวเก่า เพลินมันสั้น ก็เลย ติดพวงพวงมาลัยผมก็เลย เออต่อออกมาด้านข้างครับ พวงพวงมาลัยผมตัดลงนิดหน่อยครับ ใส่ ความสวยงามครับ ตอนนี้ได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวตัว ตัวนี้ผมก็เปลี่ยนใหม่ครับเนี่ย ผมจะเปลี่ยนใหม่ นี้เป็นแบบตายตัวครับมันขยับไม่ได้แล้วผมจะ แยกออกแยกใครแยกมันครับ คือต้องเปลี่ยนคือถ้าเป็นตัวนี้ รอยไถไม่เสมอครับมันจะเป็นร่อง คันโยกช่วยเดียวครับ สองข้าง control ครับยังอยู่ ตรงกลางครับ ต่อแขนออกมาเพื่อ ถ้าไว้ที่ถ้าไว้ตรงนี้มันจะดูไม่สวยครับเดี๋ยวผม เอาไว้ในกลางเลยครับ รอบคร่าวๆครับ เอ่อล้อก็ขยายออกครับ ขยายออก ประมาณสัก เออเกือบ ประมาณสิบเซนครับ สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ แก้ทั้งคันครับคันนี้ จากตัวเดิมครับนี่ลองระบบทำลองระบบ ตัวนี้ขับง่ายครับขับง่าย นั่งสบายครับ เดี๋ยวจะติดระบบไฟด้วย ติดไฟติดแต่ ใส่แบตเตอรี่ เดี๋ยวฝากติดตามนะครับ เราเดี๋ยวเรามาดูตัวเต็มของมัน เป็นยังไง ตัวนี้ผมใช้ ตัวเล็กครับ ขนาด เท่าไหร่ ไม่แน่ใจ นี่เป็นตัวเก่าครับ เร็วมากครับ ผมก็เลยเอาเล็กลงมา มันเร็วไปครับ เวลาขับมัน เดี๋ยวจะอันตราย ไม่ฝืนเครื่องนะครับ แบบไถสบายสบาย งั้นก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวเต็มกันครับ ในวันนี้ก็ ขอบคุณครับ